ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นรถในแนวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่
ว้าว
6,000 บาทเท่านั้นครับโปร่งคาร์บอนจะรับแก้มและรับประตูเฮียสวิทจัดให้นะครับสวัสดีครับวันนี้เฮียวิทย์กับน้องเต้นะครับมาพบกับแฟนเพจนะครับจะมานำเสนอรถกระบะแนวซิ่งๆนะแต่งสวยๆหล่อๆนะครับและสิ่งสำคัญครับ
จัด หล่อๆ
ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้น
ว้าว
คันแรกก็หวือหวาขนาดนี้นะเป็น New Shape นะครับแล้วใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะเป็น
ครับ นี่
TE นะฮะ37นะฮะขอบ 18 นะครับคันต่อมาครับจะเป็น New Shape เลยน้องเต้
ว้าว
ยังไงดีครับ
สีน้ำเงินแก้วแบบนี้
โอ้โหใส่แม็กเวลนะครับใส่แม็กเวล6ก้านนะครับ
รองเท้ามาอีกแล้ว ใช่ครับ
แล้วคันติดกันครับสีขาวจั่วหน้าเจี๊ยคันนี้นะครับใส่เวลเหมือนกันนะครับ รถในแนวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้นครับ
จัดไป
ดีแม็กนะครับไฟข้าวหลามตัดนะฮะ rainbow เลยนะน้องเต้
เรนโบว์เลย
ทุกสีทุกรุ่นทุกแบบครับ
ใช่ครับ
แม็กมาเลือกเอาไปนะครับจะรับฝาโปร่งคาร์บอนจะรับแก้มจะรับประตูเฮียสวิตจัดให้นะครับ
จัดให้
นะน้องเต้อนุมัติปั๊มด้วยนะครับผมนะฮะวีโก้แชมป์
ปั๊มเลย
VN Turbo นะครับเหมือนกันครับมาเลือกเอาจะเอาสีไหนสีฟ้าน้ำทะเลสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองแม็กเลือกได้แล้วมาสุดท้ายครับ All New ครับ
ออดิว
Blue Power ครับจะเป็น cab จะเป็น4ประตูนะฮะสีแนว rainbow นะครับใส่แม็ก TE 37หรือจะเป็นเวล5ก้าน6ก้านครับ
เหลืองบับเบิ้ลบี
ฝาโปร่งคาร์บอนนะฮะให้หมดเลยนะครับ
ให้หมดเลย
เพราะว่าวันนี้นะครับภัทรวิทย์ออโต้นะครับมีรถแนวกระบะซิ่งๆนะฮะ เป็นร้อยครับแต่สิ่งสำคัญรักกันเหมือนกันเลยให้ราคาเดียวคือใช้เงินดาวเพียง
เป็นร้อยเลย 9 บาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือจัดส่งฟรี
1ปี 1ปี 1 ปี ทั่วประเทศ
นะครับให้กับฟรีอีก นะครับสำหรับลูกค้านะเงินเดือนขั้นต้นที่
180 วัน
12,000 บาทนะครับ
ใช่แล้ว
จะมีสลิปไหมไม่มีสลิปก็ได้นะครับ
ก็ได้หมดเลย
แล้วก็จองช่วงนี้นะครับเรามีส่วนลดอีก
20,000 บาท
ได้ยินไหมครับส่วนลดอีก
20,000 บาท
ได้ยินไหมครับ
20,000 บาท
คิดถึงรถกระบะแนวซิ่งต้องที่นี่ที่เดียวคือภัทรวิทย์ออโต
พัทวิทย์ออโต้
้